เทพด้วยอะ
อะไรจะร้องไห้ล่ะ
มาแล้วเราจะมาดูกันว่าผมจะชนะหรือเปล่า ผมว่าน่าจะชนะนะ เขาวิ่งมาที
อ้วนเยอะเลยค่ำเอ้ยแก
ผมก็เปิดฮันติดักเข้าตรงในป้อมปึ้งปึ้งปึ้งป้อมตีตายแน่นอนค่ะ
ใช่เจ็บเลย
เอง
ไม่ได้โม้นะเอาจริงนะคะ
จะเอาไปร้อยเลยลูก
เริ่มเริ่มเริ่มครับมา
จ้ำอ้วนมากจริง
ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมกันแล้วครับ ผมใช้อลอเตอร์ครับอลอเตอร์เลยก็ว่าได้ครับของเขาก็ใช้
ยิ่งก็ลงยากมันไม่ลงแล้วนะมันมีแต่อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นแล้ว
ใช้อะไรนะ
ลง ก็ไม่ให้คนอ้วน
สานิตครับ สานิตดูเขาใช้สานิตทีมเราใช้
กระดูกเองใหญ่ขึ้นเองก็อ้วนนะ
เออ
รอมาไกล
อล็อกเตอร์ครับปะทะซานิตครับ
แกก็ต้องรับพาไปขี่จักรยานแล้วเขาขี่
เริ่มครับเริ่ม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 กันครับ เริ่มกันครับ เริ่มเริ่มเริ่มครับ
ไปตรงนั้น
เริ่มค่ะเริ่มครับเริ่มเริ่มเริ่มครับเริ่ม
แล้วก็เล่นเสร็จก็ขี่กลับ
ผมเอาจริงให้ดูฮะ เอาจริง
คนที่มือปะ
เดี๋ยวจะแพ้ให้ดูฮะ ไม่ใช่นะชนะเลยดีกว่า แม่ป้าแจ๋วโทรมา
มาดิ
เกมเปิดแล้วฮะ
ดูสิ
ก็เห็นได้ยินเสียงฮะ อู้โดนฮะโดนไปก่อนเลย
ตาเหนียว
มาดิ มาดิ อู้เขาเปิดฮันตีวิ่งไล่เลยนะ
อยู่บ้าน
ผมถอยก็ได้นะ
แล้วจะไปไหนล่ะ
เข้ามาสิ เราแรง damage หลัง
จะเอามาให้กินแล้วไงเอามากินที่นี่สิ
จึง damage หลังเราจะแรงให้ดูนะ เฮ้ยหยุดหยุดหยุดนั่นแหละสวยดัก
ตลอดเอามาจากไหนทุเรียน
เปิดแล้วครับ เราต้องเป็นฝ่ายได้เลือดไปนะ เราก็สู้กับเขาไปแบบเดียวๆแหละ
ไม่ไปหรอกขี้เกียจขี่รถ
ไม่น่าจะไหวอะอาล็อกเตอร์ เอาหน่อย เอาหน่อย
นี่ลูกชายดูสิเอามาให้ไม่ต้องกูให้เลย
มา ดักดักดักไปแล้ว นี่อาล็อกเตอร์โหดนะฮะ ถอยได้สายโหดนะ
เห็นขี่เล่นกันเนี่ย มีมัน อืม เออไม่ต้องมาหรอก เออไม่เลยอ่ะ ไม่ต้องมาละคุยกับโทรศัพท์แม่ลูก
โดน โดนฮะ โดนนะฮะ โดนอาล็อกเตอร์ล็อกไปอะ อุ้ยอุ้ยเปิดมาแบบนี้เราก็สู้ได้นะ มาเราก็เทพได้นะ โดนฮะ โดนอีกแล้วอะ มันไม่กลับเหรอ เราช่วยคิดไปก่อนนะ ข้างๆผมไม่ค่อยข้างไปหาเขาเท่าไหร่ โอ๊ย ได้เลือดทุกตลอดเลย นี่แน่ มาเขาเอาคลิปเพื่อเอา damage จุส โอ้ย ก็ลดเลือดค่อนข้างดีนะสำหรับตอนนี้
อืม ไป
โอ้ยเอาหน่อยนะเรา
นี่มันก็ไม่ได้ออกมาอยู่แม่มัน
ฮะฮะฮะ เอาหน่อยดักแล้วนะ
จะร้อนเปล่า
เข้ามาก็ตายอ่ะอ่า
เหรอ เออ
ว้ายโดนดาเมจลากไปฮะ โอ้ย อะโดนนะ โดนดาเมจหลักเข้าไปกึ่งดิ
เหลือง
กึ่งดักไว้เป็นไงเป็นไง
เหลืองมันหน้างานขนาดนั้นหรอ
รองเท้า damage
ไม่รู้อ่ะดูอย่างว่ามันไม่ได้กิน ยาไม่ได้ตรวจสุขภาพไม่ได้เอาอะไรบำรุง
โอ้ยเจอแล้วไง เราเจออล็อกเตอร์เปิดดิ เปิดกลับไปดิ เปิดกลับไปดิ
เออ
ล็อกด้วย
แล้วมันผ่าไม่ออก
สวย แต่ไม่สวยนะถ้าเอาไม่ตาย นี่ไม่ลงจริงด้วย กะแล้วครับไม่ได้ มันไม่ตายดิ ไม่ตายก็ดีนะ มันจะได้ลอยป้อม
อืม ลูกก็ไม่ได้บอกรู้แต่ว่า ไปโรงพยาบาลว่าเลือดขวัญแข็ง
ไปแล้ว
ก็มีสอง สามเอ็ด กูก็เพิ่งกินข้าวกินไปเที่ยว
วิ่งเข้ามาตายดิ
กินข้าวกันเลยสายไป
โหยังไม่ตายว่ะ
เออกินไปเถอะมันจะไปเหรอเหนื่อย เจ็บ
อ่าล็อกโดนแล้วไง
ก็รู้แต่ก็ไม่ไป
โดนแล้วไงโดนแล้วไงสู้ดิโดนแล้วไง
ก็จะไปทำอะไรเขาก็ไม่ได้แข็งแรง
โดนแล้วไงล่ะ ก็สู้ดิครับเดินไม่ไปดิเออ
ไปได้แล้วเมื่อเย็น
สู้ดิ
กูโทรหากูโทร
ไม่ยอมให้ตีตายเฉยๆหรอก
เออ กลับบ้านนะลูกไปรับไปโรงเรียนนะอย่างนั้นอย่างนี้
ก็ นี
กูก็เลย่มา แม่ลูกกลับเขาเอากลับไปรับมาเหมือนกัน
บูมป้อมแตกครับ
ดูสิมันไม่รู้
ป้อมแรกไม่ใช่ป้อมหลัง มาโดน โดนผมเอา damage หลักออกไปดิ งานจุกเลยดิครับท่านผู้ชม
เบื่อไม่ใช่เลยหรอกเบื่อเหมือนกันไม่ทำ
โอ้ยดักไม่ทันอะไรวะ อะไรเราจะไม่เราจะเก่งขนาดนั้นเนี่ย
เออที่เขาเกลียดมันด้วย
เอ้ยอย่าเข้ามา เข้ามาแกตายแล้วไปแล้วก็ได้ ไม่แล้ว โอ้ damage หลักหมด ไปก่อน เฮ้ย นายเราไปก่อน damage หลักเราหมด ต้องรอก่อนครับหนึ่งนะ ไปไปไป เราเอาคืนเลย
เดี๋ยวบางครั้งแต่ไปคือกลับมาถึงค่ำเลย
วาง damage หลักไว้เลย
ต้องซื้อไฟฉายก็
โอ้ยโอ้ย โดน โดน เจ็บหนัก เจ็บหนัก
ฉายติดจักรยานตลับ
โอ้ย อย่าค้าง อย่าค้าง ไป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  อย่าอย่าอย่า ตอมตายไปหนึ่งตัวดิครับ อย่างเงี้ย
อะไร
เดินยาวเลยครับท่านผู้ชม โอ้ย ตาย เป็นไง เราจะตายให้ดู ใช่ เราจะตายให้ดู ใช่ หน้ากากเราก็ต้องได้นี้ใช่ไหมฮะ เราก็ต้องรอซื้ออะไรทีเดียว
แล้วดูแลดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ไปฮะไปฮะ อ๋อ ตอนนี้ผมก็เกิดแล้วนะฮะ damage หลักก็น่าจะพอแล้วนะ อู้มาคลิปเยอะขนาดนี้ ไหวไหม ไม่ไหวไม่ได้แล้วแหละ โอ้จังหวะนี้แหละ เขามาพอดีล็อกไว้ แล้วป้อมก็ยิงไปดิ เฮ้ย ป้อมก็ยิงไปดิ เฮ้ย ตาย เรียบร้อย เราโหดป่ะเพื่อน เราล็อกไว้ในป้อม อย่างโกง ตีมา ตีมา คลิป ตีมา ตีมา เราตีนายได้ อือหือ โคตรแรงเลยนะเมื่อกี้โกงมาก ไปตีในป้อม ช่วย โอเค ล็อกไปเลย โอ้ย โอ้ย เอาเป้าล่ะ damage หลัก โอ้ย damage หลักหมด ไปแล้ว ตายคืนไปหนึ่งฮะ ผมยังไม่เอาจริงนะ
ติดหรือเปล่า
ยอมไป ยอมไป
ไม่
หนึ่งสองครับ
ไม่ยอม ไม่ยอมไม่ยอม
<laughs>
ไม่ยอมไม่ยอม
เหมือนทูบอะไม่เห็นเกาะเลย โดน
เดี๋ยวดูเกมหลังนะฮะ ผมจะเอาป้อมเขาให้แตกเลยนะฮะ ป้อมเขาเหลือแค่ป้อมใหญ่นะ ผมเหลือป้อมเล็กด้วยหนึ่งป้อม
เออเขาก็เลย
ก็เจาะป้อมเขาได้เรื่อยๆนะ ทีมผมนี่ค่อนข้างดี นั่นแหละ ดูดิ ดี ดี แล้วล็อกไว้เหมือนเดิมอะ แล้วเปิดทันตีอะ โอ้ แล้วไม่ตายว่ะ เฮ้ย มันถอยได้ว่ะเพื่อน โอ้ย อยา มากวน ล็อกไว้ดิ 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 โอ้ ไม่เอานี่หว่านายคิดว่าจะเอา โห ตามจริงก็ไม่เอา
หน้าไปโรงพยาบาล
อะไรเนี่ย อย่ากากมากไปหน่อย
อายสิคนก็เหมือนบ้าบอผัวก็บ้าบ้าบอ
เอ้า ไม่ทันนะ โอ้ฮิวไม่ทันนะเมื่อกี้แพ้เลยโอ้โหอะไรเนี่ย โอ้เกมนำมา late อย่างดีฮะ late game ฮะ เราก็จะได้ดาบสองอันเลยนะฮะ เรามาออกอะไรดีฮะ โอ้ damage ล่ะเขาก็แรงนะฮะแต่ตอนนี้เขามีเกาะตายเกิดแล้วด้วยนะ ป้อมก็เสียไปทั้งคู่เลยครับ
เออทำงานบอกให้หนูไปให้ไปสร้างเงินไปหาเงิน
ผมจะไม่ค่อยออกจากบ้านเลยก็ได้อ่ะ งั้นวางเลย
อยากไป
นั่นแหละสวย เลือดไม่ใช่แต่
เงินทองไม่ค่อยมีให้ไป
เงินก็ได้เยอะ
สงสารเขา
เอ้ยอย่าค้าง อะไรเนี่ยโอ้โห โอ้ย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 เจ็บหนักเจ็บหนัก เจ็บหนัก
เนอะ
นี่เราฮิวได้
เป็นบ้าอะไรทั้งวัน
ฮิวได้ฮิวได้ เอาอะไรเนี่ยเอาสมุดโอเค งั้นโทรศัพท์มันจะค้างอยู่นะนะ ท่านผู้ชม โอ้เขาเปิดแล้วนะเขาเปิดแล้วนะแล้วก็เปิดคืนนะ เขาต้องตายแล้วแหละจังหวะเนี้ย
อะไรยาย
ตายอะอุ้ยมีเกาะตายเกิดใช่ ใช่เกาะตายเกิดเขาก็มี
เออนึกว่ามีอะไรเลยโทรศัพท์ยิ่งไม่ค่อยดี
โอ้โหเขารอดไปอย่างหวุดหวิดเลยนะ อันนี้เขามีเกาะตายเกิดนะ
ไม่รู้
ก็โทษทีที่เอาเขาไม่ลงเพราะเขามีเกาะตายเกิด
แล้วเวลามีธุระก็โทรไม่ได้อีกไม่โทรไปเก๊ะ
จริง
ของหนูนะสิหมายถึงว่าเวลาธุระ
วางดักไว้ดิเข้ามาดิ
มา โทรไม่ได้
วางกลมๆดักไว้ดิมาโดนด้วย
แล้วได้ยินว่า
ล็อก ไปโดนแช่ไปเลย
รู้แต่มีเสียง
เดินช้าไปด้วย
แล้วทำอะไรกินข้าวกินข้าวกัน
อ่ะล็อกนี่จะเดี๋ยวเราจะมาดู damage หลังกัน
อะไรเต็มหัวป่านพูดเงินดิ ไม่รู้สิสองพันยาย เออแล้วตาแกเป็นไงอ่ะแกก็ดีปกติ
โดนเกาะตายเกิดก็หมดแล้วดิ เอาวิเฮ้ยเกาะโอ้มันรอดอะ อะไรมันจะเทพขนาดนั้นเนี่ย
เออ
มันได้ฮิวด้วยดิ อีกอย่าง
จริงๆแจ๋วชวนคุยอยู่
อีกอย่างมันได้ฮิวด้วยดิ โอ๊ยเราเราขอฮิว
บอกว่า เขาทายาสีฟันออกแล้วมั้ง
ฮิวยังไม่ได้
เขาเลยชวนคุย
ก็กากแล้วแหละเพื่อนเราได้ฮิว
เอา ที่
โอ้ดักดักดักล็อกล็อก
โอ้
ล็อก damage หลักก็แรงแล้วนะ ตุ้มเรียบ
แต่พี่จะชอบใครมากกว่ากันเดี๋ยวรอดูค่ะ
ดันป้อมแตกอะ
ยังมีมนต์เสน่ห์อยู่นะครับผมยังมีมนต์เสน่ห์อยู่นะครับผมแล้วก็ เอ่อชัดถ้อยชัดคำ
โอ้เจอสิบห้าคลิปแล้วอะ
นะชัดถ้อยชัดคำ แล้วก็ช่วงที่ต้องมองว่า
เราต้องรีบจบแล้วแหละถ้าจบไม่ได้โอ้โหคลิปผมไม่ไม่ได้ลง YouTube แน่
ได้ดีไหม ตอนที่เป็น เอ่อ
ต้องจบแล้วแหละครับจังหวะนี้จบได้แน่นอน ต้องเชื่อมั่น
ก็ทำได้
ตีแป๊บเดียว
นะครับทำได้
ตีแป๊บเดียว ทนไว้คลิปทนไว้ทนไว้ ทนไว้อีกนิดเดียวทนไว้คลิปตีให้หน่อยอะไรเนี่ย ตัดต่อคลิปก็ได้ อุ้ยทีเดียวเอง เดี๋ยวเราหนีแอบไปตีป้อมเขาเลยดีกว่าเราไม่ต้องมาตีตัวเขาให้ผ่านหรอกครับ อุ้ยคลิปก็จะถึงแล้วครับเวลาครับ
ถ้าจะให้มันฉ่ำหน่อยมันมันมัน
เราต้องแบบ
มันต้อง
โอ้ย
เหมือนขยี้อะไรเงี้ยแล้วมีช่วงท้ายที่เออ
ยังไงดี ยอมแพ้ไป ไหม
เออ
เอาไหม
ตอนเออเอยตรงเนี้ยแสดงว่ามี cooldown นิดหน่อย
เราไม่ต้องเอาของลดคูลดาวแล้ว เอางี้เลยดีกว่า
หนักใจครับหนักใจนะฮะสำหรับคู่นี้นะฮะต้องมา
แพ้ครับแพ้แพ้ผมยอมผมยอมผมยอม
ต้องบอกว่า
หยุดคลิปหยุดคลิป
ตลาด